LEEJUNHO, ladies and gentlemen. 안녕하세요
아, 안녕하세요. สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีครับ อยากจะให้เขาทักให้เขาทักทายแฟนๆเป็นภาษาไทยหรืออะไรหน่อยได้ไหมฮะอ่ะ
여기 계신 많은 분들께 인사 소개.
아, สวัสดีครับ ผมชื่อ 이준호 ครับ 어, 만나서 반갑습니다.
ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนนะคะวันนี้
ครับออร่าเขาแรงมากนะครับผมเลยต้องถอยมานิดนึงนะฮะออร่าเขา
빛이 나가지고
네, 하얀색 옷 입고 와서 그래요.
น่าจะเป็นเพราะว่าชุดวันนี้อะครับสีขาวหรือเปล่าครับ
อ่ะอย่างนี้ครับ คุณจุนโฮได้มาถ่ายซีรีส์นะ เรื่อง King the Land นะที่ไอคอนสยามของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนที่มาถ่าย
어, 우선 이 아이콘 시암에서 촬영을 한다고 했었을 때 정말 촬영할 때 정말 많이 잘 도와주시고 그리고 또 야경을 보면 굉장히 멋있는 곳이다 보니까
네.
어, 되게 즐겁게 촬영을 했었습니다. 그래서 삼 일 동안 밤새 촬영을 했었는데 이 분수쇼를 또 보면서 굉장히 어, 즐겁게 촬영을 했고 또 아름다운 모습들이 드라마에 많이 담긴 것 같아서 굉장히 어, 기뻤습니다.
ก็คืออยากจะขอขอบคุณทีมงานไอคอนสยามทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนที่มาถ่ายทำที่ไอคอนสยามทีมงานดูแลดีมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ในซีรีส์เรื่อง King the Land นะคะก็คือ Night View ของประเทศไทยแล้วก็ Fountain ก็คือน้ำพุตรง River Park ก็คือสวยงามมากๆเลยรู้สึกดีใจมากๆด้วย
ครับ แล้วเขาทราบไหมครับว่าแฟนๆเนี่ยเดินตามรอยซีรีส์นะไปเที่ยวตามที่เขาถ่ายเลยนะ
예, 그렇게 어, 팬 여러분들께서 어, 킹더랜드 촬영지를 잘 이렇게 어, 여행을 하신다는 이야기를 듣고 굉장히 기뻤어요. 네, 저도 되게 영광이라고 생각합니다.
เคยได้ยินข่าวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยอยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยอะครับ
คราวนี้การกลับมาเยี่ยมประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประทับใจอะไรในประเทศไทย รวมถึงประทับใจอะไรในไอคอนสยามครับ
우선 태국 같은 경우는 어, 정말 편안하게 말하면 정말 저의 또 제이의 고향 같은 느낌이고 또 자주 찾아뵙는 그리고 찾아오는 곳이기도 하지만 어, 이렇게 드라마로 촬영을 왔던 건 또 처음이었고 그리고 또 여유를 가지고 태국의 어, 방방곡곡 정말 아름다운 곳을 봤던 건 또 처음인 것 같아요. 그래서 이번에 왓 아룬 사원도 굉장히 어, 인상 깊게 봤었고 아이콘 시암에서의 그 어, 촬영은 정말 잊지 못할 추억으로 남을 것 같습니다.
คือการทุกครั้งที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยรู้สึกแบบอุ่นใจมากๆเพราะรู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านที่สองของผมนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือมีโอกาสมาประเทศไทยบ่อยๆแล้วก็คือรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยบ่อยแบบนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกตอนที่มาถ่าย King the Land ที่ประเทศไทยตอนนั้นรู้สึก Amazing มากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่ายทำซีรีส์ในประเทศไทยสำหรับผมนะครับก็คือตั้งแต่ตอนที่มาถึงแล้วก็ที่ไอคอนสยามด้วยรู้สึกว่ามันเป็นการที่สร้างความทรงจำดีๆมากๆอีกครั้งหนึ่งด้วยอะค่ะ
คุณช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมครับ ว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ผมมองเขาเนี่ยเขาหล่อมากเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ผมโทษนะผมฟังคุณแปลนะแต่ผมมองเขาเมื่อกี้แล้วเขามองผมแล้วผมบอก
안 들린대 얼굴이 너무 잘생겨가 지고
เฮ้ยผู้ชายอะไรทำไมมันหล่อ
ขอบคุณ
어떻 게
จังเลยวะ
มากครับ
이렇게 잘생겼을까요?
หล่อมากครับ
หล่อมาก
คุณจุนโฮได้ไปเที่ยวในไทยหลายๆที่มาแล้วใช่ไหมครับอ่าไปที่ไหนมาบ้างครับและประทับใจที่ไหนบ้าง
정말 빼놓을 수 없는 이 아이콘 시암을 말씀드리고 싶고 여기서의 그 유람선을 타고 이 강을 따라서 야경을 감상했었던 게 저한테는 굉장히 감명 깊었던 일이었어요.
คือได้ไปหลายที่มากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ขอบอกที่ที่แบบอยู่จดจำได้มากๆก็คือตอนที่มาถ่ายทำที่ไอคอนสยามแล้วก็ในซีนก็คือจะมีซีนหนึ่งที่ได้ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ได้ชม
อ่า
night view อันนั้นคือสวยงามมากๆเลยชอบมากๆเลยครับ
แล้วมีที่ไหนในใจที่อยากจะไปเป็นพิเศษไหม
음, 어디를 가면 또 좋을까요?
ให้ไปที่ไหนดีครับมีแนะนำไหมครับ
เอาเว้ยถามคนที่ทำข่าวทุกวันแนะนำที่ไหนดี <laughs> เออ
가보겠습니다.
เดี๋ยวผมจะลองไปอะครับที่ไหนดีครับ
ที่ไหนดีล่ะฮะอ้าวที่ไหนดีฮะอยากให้คุณจุนโฮไปเที่ยวที่ไหนบ้านหนูเหรอบ้านหนูอยู่ไหนอะฮะลาดพร้าวเหรอฮะโอเค เอาอย่างนี้ทะเลทะเลชอบไปทะเลเขาชอบทะเล
바닷 가 혹시 좋아하세요? 바닷가 바닷가 좋아하세요?
좋아하죠.
ชอบครับ
โอเคงั้นไปทางใต้เลย
그러면 태국 남
หมู่เกาะซิมิลันโอเคไหม
네.
ได้เลยครับ
ได้เลยนะครับ แต่ผมมีที่หนึ่งอีกที่หนึ่งที่อีกที่หนึ่งที่ผมบอกได้นะ คุณไปที่เดียวนะจะสี่ภาคอยู่ในนั้นเลยนะ
어, 어디죠?
ที่ไหนครับ
ไม่ต้องไกลมากเลยนะ หมอนึกจะกระตรงนี้ไม่ต้องไกลมากนะ ผมบอกให้เลย
혹시 쑥시암인가요?
สุขสยาม
แหมรู้มุกผมก็ทันเลยนะ
바로 알았네. 정답을 바로 하셨네 요.
저 번에 킹더랜드 촬영했었을 때 쑥시암 갔다 왔었어요.
เพราะว่าตอนที่ถ่ายทำ King the Land ผมก็ได้ไปครับสุขสยาม
อ่าเห็นไหมครบทุกภาคอยู่ที่สุขสยามแล้ว
맞아요.
ใช่เลยครับ
자 이 라이 트.
อ่ะคราวนี้พูดถึงช่วง holiday season หน่อย
네.
ซึ่ง holiday season มันก็จะมีหลาย season ใช่ไหมอย่างของเราเนี่ยห้าปีใช่ไหมแล้วก็ห้าเดือนต่อจากนี้ไปนะตั้งแต่ตุลาคมจนถึงกุมภาปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีแบบ world class event อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับแต่สำหรับคุณจุนโฮเองเนี่ยชอบ season ไหนมากที่สุดในการท่องเที่ยว
사실 음, 크리스마스 시즌을 가장 좋아하는 것 같아요. 네.
ผมว่าผมชอบคริสต์มาสมากที่สุดเลย
อืมคริสต์มาสใกล้แล้วได้ของขวัญเยอะเนาะ
맞아요. 이제 곧 크리스마스네요.
ใช่ครับเดี๋ยวก็คริสต์มาสแล้ว
โอเคครับแล้วคุณจะซื้อของขวัญอะไรให้ผมครับ
엠씨분 선물 받고 싶은데 어떤 거 사주실 거냐고 엠씨분이 준호 씨한테 크리스마스 선물 받고 싶으신 대요.
ไม่ต้องแปลทุกอย่างก็ได้นะ
그러면 저랑 이따가 쑥시암 가시면은
งั้นงั้นเดี๋ยวเสร็จงานแล้วลงไปที่สุขสยามกับผมไหมครับ
โอเค
어 진짜 로?
โอเคไหม
진짜로?진 짜예요?
โอเคนะ สุขสยามโอเค
쑥 시암에서
อ่ะมีบริเวณไหนในไอคอนสยามที่ประทับใจบ้างและมีตรงไหนที่อยากจะแนะนำแฟนๆชาวไทยและชาวต่างประเทศเลยนะครับให้มาเที่ยวครับ
저는 무조건 분수대였어요.
ก็คือตรงที่ River Park อันนี้คือแนะนำมากๆเลยครับ
สวยจริงๆข้างหน้า River
네, 너무 이뻤고 진짜 그, 어, 광경을 직접 눈앞에서 목격할 수 있다는 게 굉장히 영광스러웠었습니다.
คือ River Park สวยงามอยู่แล้ว แล้วก็มีน้ำพุใช่ไหมคะก็คือสวยงามมากๆเลย
ครับ
แล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากๆที่เราได้เห็นใกล้ๆด้วยอะค่ะ
โอเคครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณจุนโฮอวยพรให้กับไอคอนสยามในโอกาสที่ครบรอบห้าปีนี่ครับเชิญครับ
네, 우선 이 오 주년을 기념하여 어, 초대해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 어, 이렇게 멋진 어, 곳에서 앞으로 더욱더 어, 크게 어, 번창하셨으면 좋겠습니다. 네.
อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ผมได้มาร่วมงาน five year anniversary ของไอคอนสยามแบบนี้อีกครั้งหนึ่งคือรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ได้มีโอกาสนี้มาเจอแฟนๆนะคะแล้วก็ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> แล้วก็อยากให้ไอคอนสยามเป็นไอคอนสยามที่ทุกๆคนรักเรื่อยๆตลอดไปครับ
คราวนี้พูดถึงแฟนๆใช่ไหมครับอ้าวขอเสียงแฟนๆหน่อยขออีก ขออีก สุดท้ายฮะอยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
네, 어, 팬 여러분 정말 따뜻하게 그리고 뜨겁게 맞이해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 저는 또 다음 달에 어, 이곳에서 팬미팅을 하게 되는데 또 거기서 또 뵐 수 있었으면 좋겠습니다. 네.
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้อนรับผมอบอุ่นขนาดนี้นะคะผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนแล้วก็เดือนหน้าเดือนธันวานะคะผมก็จะมีงานแฟนมิทติ้งของผมในประเทศไทยหวังว่าเจอทุกๆคนในงานแฟนมิทติ้งของผมด้วยนะคะ
ขอเสียงดังๆให้กับคุณลีจุนโฮครับ
ขอบคุณครับ
감사합니다
감사합니다.